แอบบอกแบบคลิปนี้พาทุกคนมาดูบ้านในสไตล์ Modern British นะครับ โครงการนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากงานสถาปัตยกรรมของประเทศอังกฤษครับ ที่จะมีความเป็น Blissful Neighborhood หรือว่าย่านความสุขแบบอังกฤษครับ และเขาเองไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะเรื่องของสถาปัตยกรรมเท่านั้นนะครับ แต่ยังเน้นในเรื่องของ landscape รวมไปถึงภาพรวมต่างๆครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสัมผัสถึงกลิ่นอายความเป็นอังกฤษชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้มารู้จักกับโครงการนี้กันนะครับ BaraneeBliss รังสิตคลอง3ถ้าเราขับรถมาทางรังสิตคลอง3นี่นะครับ เราก็จะสัมผัสถึงบรรยากาศแล้วก็กลิ่นอายความเป็นอังกฤษได้อย่างชัดเจนเลยจากงานดีไซน์ด้านหน้าของทางโครงการเขานะครับ เพราะว่าเราจะเห็นหอคอยสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นหอคอยที่เราสามารถจะเดินขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยก็จะมีการปูด้วย cobblestone นะครับ อยากจะให้ทุกคนเห็นภาพ 3D render นะ ซึ่งมันจะเป็นภาพรวมของด้านหน้าโครงการนี้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ส่วนของ Clubhouse นะ ต่อด้วยหอคอยนะครับ แล้วก็ main gate จากนั้นจะเป็นบ้านตัวอย่าง แล้วก็จะมีอาคาร commercial นะครับ ผมว่าการดีไซน์ภาพรวมด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็สามารถจะบ่งบอก character แล้วก็รูปแบบของโครงการได้อย่างชัดเจนทีเดียว และเราก็เห็นความหลากหลายหรือว่าความวาไรตี้ของงานดีไซน์ในรูปแบบ Modern British ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ Clubhouse นะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนดูงานออกแบบภายนอกก่อนนะครับ เขาจะมีการดีไซน์ลักษณะอาคารที่มีสัดส่วน proportion เป็นแบบอาคารทรงสูงโปร่งเลยนะ เราก็จะมีการเลือกใช้เป็นโทนสีเทาอ่อนเทาเข้มนะครับ มีการออกแบบช่องเปิดที่เป็นช่องเปิดทรงสูง เรียงรายเป็นจังหวะนะครับ แล้วก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยคิ้วบัวครับ ซึ่งรูปแบบงานดีไซน์ของ Clubhouse เนี่ยก็จะต่อเนื่องไปด้วยกันกับรูปแบบของงานดีไซน์ตัวบ้าน ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูภายใน Clubhouse กันครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาภายใน Clubhouse แล้วนะครับ Clubhouse ของที่นี่เนี่ยจะออกแบบมาเป็น feel Gentleman Club นะครับ ดูหรูหราสง่างาม แล้วก็มีเสน่ห์แบบผู้ดีอังกฤษเลยนะครับ อย่างแรกอยากให้ทุกคนดู space ที่เขาดีไซน์มาก่อนนะครับ เขาจะออกแบบมาเป็น double volume ที่แบบสูงโปร่งทีเดียวเลยนะ แล้วพอไปประกอบกับการออกแบบช่องแสงสูงๆที่แบบเรียงต่อกันถี่ๆเนี่ยทำให้เรายิ่งรู้สึกถึงความโอ่โถง แล้วก็รู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายนะครับ แสงธรรมชาตินี่จะเข้ามาได้เยอะ และเราสามารถจะมองเห็นวิวท้องฟ้าวิวของต้นไม้ได้โดยรอบเลยนะครับ ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยเขาจะเน้นเป็นสีขาวแล้วก็สีแบบครีมครีมเป็นหลักนะครับ แต่ว่าจะมีการตัดด้วยสีเทาเข้มหรือว่าสีดำของพวกกรอบเฟรมประตูหน้าต่าง แล้วก็พวกราวกันตกแบบนี้นะ รวมไปถึง pattern ของตัวกระเบื้องด้วยนะครับ ที่เราจะเห็นว่ามีลักษณะของเส้นสายสีดำตัดไปตัดมาแบบนี้นะ แต่จุดที่โดดเด่นที่สุดเลยของ Clubhouse ก็คือบันไดโค้งตรงนี้เนี่ยครับ ที่จะมีลักษณะเป็น sculptural form นะถูกวางเอาไว้อยู่ตรงกลางอย่างโดดเด่นเลยทีเดียวครับ แล้วก็สามารถเรียก vibe ของความคลาสสิกแบบโมเดิร์นได้เท่มาก เขาจะมีการเปลี่ยนวัสดุให้เป็นไม้นะครับทำให้ตัวบันไดเนี่ยมันโดดเด่นออกมาจาก background ที่เป็นสีขาวโดยรอบเลย สำหรับชั้นหนึ่งเองเนี่ยฟังก์ชันก็จะเป็นลักษณะของ lounge เนอะที่จะมีชุดที่นั่งกระจายตามมุมต่างๆ แล้วก็จะมีมุม co-working space ด้วยนะครับ พอขึ้นมาชั้น 2 จะเห็นว่าผนังก็จะถูกตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้เพื่อให้มันต่อเนื่องเชื่อมโยงจากบันไดมาเนอะ mood and tone ของชั้น 2 ก็เลยจะดูขรึมขึ้นนะครับ แตกต่างจากชั้น 1 ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับการไปนั่งทำงานพักผ่อน นอกจากนั้นบนชั้นนี้จะมีพื้นที่ฟิตเนสนะครับที่มีเครื่องออกกำลังกายครบเลยครับ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ให้มองไปชมวิวภายนอก รวมถึงมองลงมาเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านล่างได้ด้วยครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูสระว่ายน้ำกันต่อนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาให้สระมาค่อนข้างยาวเลยนะ ความยาวรวมจะอยู่ที่ 32.6 เมตรนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนของสระผู้ใหญ่ประมาณสัก 24 เมตรนะ แล้วก็สระเด็กจะอยู่ที่ประมาณสัก 5.4 เมตรนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในร่มเนี่ยบริเวณที่เขามีการดีไซน์มาเป็นหลังคา อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นมุมที่สามารถมานั่งเล่นชิลๆได้นะครับ ความลึกสระก็จุดมาตรฐานก็อยู่ที่เมตร20นะครับ นอกเหนือจากสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยด้านในของโครงการเขาจะมีสวนส่วนกลางให้ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้พาไปดูเพราะตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการวางตำแหน่งของสวนส่วนกลางเอาไว้ที่ตรงกลางของโครงการเลยนะเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ได้อย่างสะดวก แล้วก็สวนเองเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ให้มันเข้ากันกับรูปแบบบ้านที่เป็นสไตล์อังกฤษนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการคำนึงถึงการใช้งานของคนในหลายวัยหลาย generation ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นวัยรุ่น หรือว่าเป็นผู้สูงอายุครับ ค่าส่วนกลางของที่นี่จะอยู่ที่ 30 บาทต่อตารางวาต่อเดือนนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างกันนะครับ ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยจะมีบ้านทั้งหมด 4 type ด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่ type แรกเป็นบ้านแฝดชื่อว่า St. Ives นะครับ อันนี้จะเป็น type S แล้วก็ S Plus นะครับ พื้นที่ใช้สอย 150 ถึง 170 ตารางเมตรครับ แบบที่ 2 จะเป็นบ้านแฝดเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Skipton เป็น type M แล้วก็ M Plus นะครับ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 180 ถึง 190 ตารางเมตรครับ แบบที่ 3 จะเป็นบ้านที่ชื่อว่า Northwich นะครับ ไซส์ L พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 220 ตารางเมตรครับ และแบบสุดท้ายก็คือบ้าน Richmond นะครับ ซึ่งเป็น Type XL ไซส์ใหญ่สุดที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับ อยากจะบอกว่าความน่าสนใจอย่างหนึ่งของโครงการนี้ก็คือด้วยความที่เขามีบ้านหลาย type นะเขาก็มีการจัดวางตำแหน่งของบ้านแต่ละหลังให้มันมีการคละ type กันครับ ดังนั้นพอเรามองในภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นว่า มันเกิดความวาไรตี้หรือว่าความหลากหลายของรูปแบบบ้านที่มีดีไซน์ต่างกันครับ จะไม่ได้เหมือนโครงการอื่นที่บางทีเราอาจจะเห็นบ้านหน้าตาเหมือนกันเรียงต่อกันซ้ำๆกันนะอันนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของภาพรวมของโครงการนะแล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราเองอยากจะซื้อบ้านสองหลังในบริเวณที่ใกล้เคียงกันครับ แต่ไม่อยากได้บ้านหน้าตาซ้ำกัน หรืออาจจะเพื่อฟังก์ชันในการตอบโจทย์ที่แตกต่างกันนะเราอาจจะซื้อบ้านหลังหลักที่เป็นไซส์ XL เลยหลังหนึ่งเราก็อาจจะซื้อเป็นหลังเล็กที่เป็นไซส์ M อีกหลังหนึ่งเพื่อให้ลูกเราในอนาคตก็ได้นะครับ เราก็จะได้บ้าน 2 หลังที่อยู่ในละแวกใกล้กัน แล้วก็หน้าตาไม่ซ้ำกันด้วยแหละครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือชื่อบ้านแต่ละ type เนี่ยเขาจะนำมาจากชื่อเมืองในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปนะ และเขาก็จะมีการนำเอาบริบทของความเป็นเมืองนั้นๆเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานออกแบบตกแต่งภายในของบ้านตัวอย่างแต่ละ type ด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างจากบ้าน type Richmond ที่เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูด้านในกันเลยนะ เมืองริชมอนด์เองเนี่ยก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้แม่น้ำเทมส์แล้วก็มีความเงียบสงบนะจะมีจุดเด่นในเรื่องของอุทยานหรือว่าสวนสาธารณะนะครับ ก็จะเด่นในเรื่องของธรรมชาติเลย ดีไซเนอร์ก็เลยมีการหยิบเอาโทนสีขาวสีครีม หรือว่าสีเขียวของผืนหญ้าเนี่ยมาใช้ในงานออกแบบครับ ทีนี้ขอพูดถึงงานสถาปัตยกรรมภายนอกของบ้านแต่ละ type บ้างนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเน้นสัดส่วนบ้านที่ดูสูงโปร่ง ทั้งตัวอาคารเอง แล้วก็ทั้งส่วนของหลังคานะครับ ในส่วนของชายคาเนี่ยก็จะไม่ได้ยื่นยาวมากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ตามแบบ Modern British แต่อาจจะแลกมากับเรื่องของความร้อนจากแดด หรือว่าฝนสาดนิดนึงนะครับ จุดเด่นก็คือการดีไซน์กระจกของโถงส่วนนั่งเล่นที่เป็นบานใหญ่สูงต่อเนื่องนี่แหละครับ เราจะเห็นรูปแบบของหน้าต่างที่มีการทำเป็นลูกฟักมีการแบ่งซี่ย่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะรูปแบบของดีไซน์แบบอังกฤษ ส่วนโทนสีก็จะใช้เป็นโทนสีเทาอ่อนแล้วก็เทาเข้มครับ แล้วก็จะมีdetail ของคิ้วบัวเหมือนกับบริเวณคลับเฮาส์เลย บริเวณหลังคาจะมีจุดที่น่าสนใจคือเขาออกแบบช่องระบายอากาศ เพื่อลดความร้อนใต้หลังคาให้กับชั้น 2 ด้วยนะครับ และทางโครงการเองก็ยังมีการติดตั้ง solar roof ให้อีกด้วย สามารถผลิตไฟได้ถึง 5.5 กิโลวัตต์เลยครับ อยากเสริมอีกนิดว่าโครงการนี้เนี่ยค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของวัสดุเกรดดีให้กับลูกบ้านนะครับ ภายนอกเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นสี Nippon Paint Weatherbond เกรดทนทานกว่า 15 ปีนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับบ้านโทนเทาหรือว่าเป็นสีแบบอ่อนๆแบบนี้จะได้สวยไปนานๆนะครับ รวมไปถึงการคุมโทนของตัวเฟรม วงกบ ประตูแล้วก็หน้าต่าง ให้เป็นสีเทาเหมือนกันกับตัวบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะเลือกเป็นเฟรมอลูมิเนียมของ Tostem นะครับ ซึ่งใช้เป็นสี Autumn Brown ครับ ผมเองรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ้านในโครงการอื่นที่เขามีการดีไซน์บ้านแบบสีขาวๆสีเทาแบบนี้เนี่ยอาจจะเลือกใช้เป็นวงกบสีขาวหรือสีเข้มอะไรแบบนี้เลยนะ แต่พอบ้านในโครงการนี้เนี่ยเขาเลือกลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าในภาพรวมมันดูมีความละมุนตาเนะแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับ บ้าน type Richmond ที่ผมจะมารีวิววันนี้เนี่ยนะครับจะตั้งบนเนื้อที่ดินเริ่มต้น 68-106 ตารางวานะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 300 ตารางเมตรนะครับในส่วนของที่จอดรถเนี่ยจอดได้ทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะแล้วก็จะเป็นที่จอดแบบในร่มนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของแดดแล้วก็ฝนเลย ในส่วนของโครงสร้างที่จอดรถเนี่ยก็จะมีการลงเข็มเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ พื้นที่ที่จอดรถเนี่ยนะครับจะมีห้องอยู่1ห้องนะตรงนี้จะเป็นห้อง maid โดยที่ภายในเนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยนะครับการที่มีห้อง maid อยู่ด้านหน้าเลยเนี่ยก็มีข้อดีในแง่ที่ว่าสามารถจะช่วยตรวจตาดูความเคลื่อนไหว หน้าบ้านได้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านกลับมาเนี่ย maid ก็สามารถจะมาช่วยรับรองหรือว่าช่วยเหลือในส่วนต่างๆได้นะครับ ในส่วนของที่จอดรถเองก็จะมีการเตรียมงานระบบสำหรับรองรับ EV Charger ไว้ให้เราด้วยนะครับโดยที่ถ้าเกิดบ้าน type ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไฟ 3 เฟสประตูรั้วภายนอกเนี่ยเขาจะให้มาเป็นระแนงอลูมิเนียมของทางทอสเทมนะครับซึ่งโทนสีเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันกับพวกกรอบเฟรมอลูมิเนียมของหน้าต่างหรือว่าบานประตูตัวบ้านเลยนะครับทำให้งาน exterior ภายนอกเนี่ยมันดูกลมกลืนกันนะ นอกจากนั้นบริเวณรั้วด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกริ่งซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะไม่ใช่เป็นเพียงกริ่งที่กดแล้วก็มีเสียงเฉยๆนะแต่ว่าจะมีการติดตั้งกล้องไว้ให้ด้วยนะครับกล้องนี้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมต่อกับวิดีโอ door phone ที่อยู่ภายในตัวบ้านเวลาที่มีแขกมาเยี่ยมพอกดปุ๊บ คนในบ้านเองก็สามารถจะมองเห็นนะเป็นวิดีโอเลยแล้วก็สามารถจะพูดคุยได้ด้วยนะว่าเป็นคนที่เรารู้จักไหมหรือว่าเป็นพี่แกร็บมาส่งของอะไรแค่นี้นะครับ นอกจากกริ่งตรงนี้ที่มีให้แล้วเนี่ยทางโครงการเองก็จะมีในส่วนของตู้จดหมายไซส์เล็กให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตู้รับพัสดุให้อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประตูรั้วเองก็จะเป็นประตูรั้วอัตโนมัติที่สามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทครับ ด้านหลังผมตรงนี้จะมีประตูอีก1บานนะครับซึ่งอันนี้พอเปิดเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปยังส่วนของครัวเลยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กันกับบันไดขึ้นชั้น2อีกด้วยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประตูทางเข้ารองเนอะแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในบ้านจากประตูทางเข้าหลักกันครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะครับ พื้นที่ส่วนแรกเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเป็น living หรือว่านั่งเล่นนะครับเขาออกแบบมาเป็นฝ้าเพดานสูงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยความสูงจากพื้นถึงฝ้าจะอยู่ที่ 6.3 เมตรเลยนะ พอเข้ามาก็จะรู้สึกได้ถึงความโปร่งนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบโห welcome เวลาเรากลับมาบ้านนะ จุดที่น่าสนใจต่อเนื่องมาก็คือการที่เขาออกแบบช่องแสงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจะเป็นช่องแสงสูงๆไปเลย ผมคิดว่านอกจากมันจะสร้างเอกลักษณ์ หรือว่างานดีไซน์ที่เฉพาะตัวให้กับโครงการนี้แล้วเนี่ยยังมีผลในเรื่องของแสงธรรมชาติที่เข้ามาได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่ฝั่งด้านหน้าบ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะยังมีทางฝั่งด้านข้างอีกด้วยนะที่เป็นช่องแสงสูงๆ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรานั่งอยู่ด้านล่างก็สามารถจะเชื่อมโยงมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่อยู่บนชั้น 2 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ขนาดของ living เองเนี่ยถือว่ากว้างขวางทีเดียวเลย สามารถจะวางเป็นชุดโซฟาใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ หรืออาจจะเอาโซฟาบางส่วนออกเนอะแล้วก็ใส่เป็นโต๊ะทำงานเข้ามาแทนก็ได้นะครับ ระยะห่างระหว่างโซฟากับทีวีเนี่ยก็ถือว่าโหกว้างเหลือเฟือเลยนะครับ ฝั่งนี้เองเราสามารถจะบิวเป็นพื้นที่เก็บของเต็มเต็มผนังเลยก็ได้ แต่บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำให้ดูว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับ ต่อเนื่องมาครับเราจะเห็นว่าการดีไซน์ในส่วนของ living เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับพื้นที่ dining หรือว่ารับประทานอาหารเลยนะเป็นรูปแบบของ open plan นะครับแล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยอันนี้จะรองรับได้ประมาณสัก 8 ที่นั่ง แต่ว่าเราสามารถจะขยายโต๊ะได้อีกสักหน่อยนะก็อาจจะไปกินพื้นที่ในส่วน living อันนี้แล้วแต่จำนวนสมาชิกในบ้านเราเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบต่อเนื่องมา ก็คือการที่เขามีการคิดถึงเรื่องการเชื่อมโยงภายในภายนอกอีกแล้วครับ เมื่อกี้ด้านหน้าเราสามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านก็ได้ ด้านข้างบ้านก็ได้ใช่ไหมครับ มุมนี้เองก็เช่นเดียวกันครับ เป็นส่วนด้านหลังของบ้านแล้วนะแต่ก็มีการดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อนตรงนี้นะครับ สามารถจะเปิดออกไปยังส่วนด้านข้างได้ ในขณะเดียวกันฝั่งด้านหลังตรงนี้ครับ ก็เป็นประตูบานเลื่อนอีกนะ และสามารถจะเปิดออกไปยังสวนหลังบ้าน ซึ่งเขาจะดีไซน์มาเป็น private backyard เลยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านในโครงการนี้เลย เดี๋ยวผมพาทุกคนออกไปดูกันครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนออกมาดูพื้นที่สวนหลังบ้านหรือว่า private backyard แล้วนะครับพอเราเปิดประตูบานเลื่อนจากส่วนของ dining เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ภายในเนี่ยมันสามารถจะ extend ต่อขยายออกมายังภายนอกได้เลยนะครับ และเขาก็มีการทำระดับภายในภายนอกเนี่ยให้ต่างกันไม่เยอะเนอะต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้พื้นที่หลังบ้านกับลูกบ้านเยอะทีเดียวเลยนะครับ อย่างบ้านตัวอย่างเหล่านี้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีพื้นที่หลังบ้านประมาณสัก 4 เมตรกว่าๆเลย แต่ว่าในแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่หลังบ้านมากน้อยแตกต่างกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ shape ของที่ดินหรือว่าผังโครงการโดยรวมด้วยนะ บ้านตัวอย่างเนี่ยเขามีการลงโครงสร้างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่ส่วนหลังบ้านเนี่ยเป็นลักษณะของ hardscape นะครับ มีที่นั่งแบบนี้ มีส่วนของ water feature นะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถจะตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบตามแต่ที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายปาร์ตี้หน่อยอาจจะทำเป็นลักษณะของสระว่ายน้ำเล็กๆ หรือว่าเป็นบ่อจากุซซี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันนะ หรือถ้าใครที่เป็นแบบสายกินหน่อย ชอบชาบู หมูกระทะปิ้งย่างบาร์บีคิวเนี่ยอาจจะทำเป็นส่วนของชานต่อขยายออกมานะแล้วก็เอามานั่งกินชาบูหมูกระทะกันในช่วงเวลาที่อากาศดีๆก็ได้นะครับ หรือถ้าใคร อยากจะตกแต่งให้มันล้อไปกับธีมความเป็น Modern British ของตัวบ้านเนี่ยก็อาจจะทำเป็นสวนสไตล์อังกฤษก็ได้นะหาพวกพืชที่แบบมีสีสันสดใสมาลงนะครับ มีพวกน้ำพุต่างๆทำเป็น arch ซุ้มโค้งอะไรแบบนี้นะแล้วก็อาจจะใส่เป็นแบบชิงช้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มันสื่อถึงสไตล์แบบว่าสวนอังกฤษเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบความต้องการของเราเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านที่ส่งมอบเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการลงโครงสร้างเท่ากับตัวบ้านไว้ให้นะมันจะเป็นพื้นดินเฉยๆเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่อเติมรูปแบบใดเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรึกษาทางโครงการ แล้วก็ต้องดูในเรื่องของโครงสร้างให้ดีนิดนึงนะครับ อีกหนึ่งไอเดียที่อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คือเราอาจจะปลูกสวนตรงนี้เนี่ยให้เป็นลักษณะของ พืชสวนครัวที่กินได้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บแล้วก็เอาไปทำอาหารได้เลย เพราะว่านี่ครับตรงนี้จะมีประตูอยู่1บานนะซึ่งเป็นประตูครัวนั่นเองนะครับ เวลาที่เราเก็บพืชผักต่างๆเนี่ยก็สามารถจะเอาเข้าไปปรุงอาหารด้านในได้เลย ก็ถือว่าในส่วนของ circulation เนี่ยก็คิดมาค่อนข้างลงตัวทีเดียวนะครับ จากสวนหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามายังพื้นที่ของห้องครัวกันนะครับ อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือประตูบานนี้ครับ อันนี้เป็นประตูที่หลายคนน่าจะเห็นจากครัวในหลาย ๆ โครงการนะ ซึ่งผมก็ยืนยันเลยว่านี่เป็นหนึ่งประตูที่เหมาะแล้วก็ทุกครัวควรจะมีนะครับ เพราะว่ามันสามารถจะเลื่อนแบบนี้ได้ฮะ ปึ๊บ พอเลื่อนมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าส่วนที่มันเป็นกระจกจะรวมกันอยู่ตรงกลางเนอะแต่ส่วนบนล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่ลมสามารถถ่ายเทได้ครับ สมมติเราทำอาหารภายในนะกลิ่นก็อาจจะระบายออกไป เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของยุงหรือแมลงด้วยนะเพราะนี้มันจะมีในส่วนของมุ้งลวดไปให้แล้วนะครับ แล้วพอเราทำครัวเสร็จเรียบร้อยเราจะขึ้นบ้านด้านบนเนี่ยก็สามารถจะเลื่อนมาแบบนี้ได้เลย ก็ถือว่าเป็นประตูที่มีข้อดีมากๆนะแทนที่เราจะต้องเปิดประตูเพื่อให้ลมมันระบายอากาศออกไปนะแต่พอเราเปิดไปเนี่ยเราก็อาจจะกังวลในเรื่องของยุงแมลงหรือว่าอาจจะมีสัตว์ต่างๆที่เข้ามาได้ ประตูนี้ก็สามารถจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันในส่วนของครัวกันบ้าง จะเห็นว่าเขาดีไซน์มาเป็นเคาน์เตอร์แยก 2 ฝั่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เริ่มจากฝั่งขวาเนี่ยตรงนี้จะเป็นอ่างล้างจานที่เขามีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะมีพื้นที่เก็บของด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นพื้นที่ในการปรุงอาหารนะครับ ก็จะมีเป็นเตาไฟฟ้ามาให้ แล้วก็จะมีฮูดให้นะครับ ด้านล่างเองก็มีพื้นที่เก็บของเนะมีลิ้นชักต่างๆ มากมายเลยนะครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือขนาดของห้องครัวนะครับ เราจะเห็นว่ามีพื้นที่ระหว่างเคาน์เตอร์2ฝั่งกว้างทีเดียวเลยนะครับ ถือว่าให้มาไซส์ใหญ่กว่าหลายโครงการที่บางทีพื้นที่ครัวเนี่ยมันอาจจะถูกบีบอัดไว้นะ ซึ่งทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถจะทำอาหาร2ฝั่งได้นะครับ หรือว่าถ้าเรามองถึงเรื่องของความอบอุ่นในครอบครัวนะ เวลาคุณแม่ทำแล้วอาจจะมีลูกมาช่วยด้วยอะไรแบบนี้ก็สามารถจะอยู่รวมกันในครัวได้แบบหลายคนทีเดียวเลยนะครับ โดยที่ไม่รู้สึกแออัดครับ ฝั่งด้านนี้เองก็สามารถจะทำเป็นตู้เก็บของแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเขาก็มีพื้นที่ว่างสำหรับวางตู้เย็นให้ด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของครัวแล้วก็เป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ การที่เขาดีไซน์เคาน์เตอร์แบบนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นเคาน์เตอร์ที่เชื่อมต่อระหว่างครัวกับส่วนรับประทานอาหารครับ เราสามารถจะออกแบบให้เป็นครัวปิดแบบไม่ทึบได้นะฮะ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาจะทำมาเป็นส่วนของบานเฟียมแบบนี้นะครับ เราสามารถจะปิดสนิทเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่เราทำอาหารหนักๆ กลิ่นควันแรงๆอะไรแบบนี้นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอดีไซน์เป็นบานเฟียมที่มันมีกระจกใสๆอยู่เนี่ยครับ เวลาคุณแม่ทำครัวอยู่ภายในเนี่ยก็ยังมองมาเห็นลูกๆที่อาจจะนั่งทำการบ้าน นั่งดูทีวีรออยู่ด้านนอกนะ มันเป็นลักษณะของปฏิสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ตัดขาดซะทีเดียวครับ แล้วก็อย่างฟังก์ชันเคาน์เตอร์ที่ผมบอกเนี่ยมันจะมี2ฝั่งเลยอันนี้คือฝั่งภายนอกกับส่วนฝั่งภายในห้องครัวครับ พอมีเคาน์เตอร์แบบนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นพื้นที่ที่เรามานั่งทานอะไรเบาๆได้แล้วเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะไม่จำเป็นต้องนั่งทานที่โต๊ะกินข้าวหลักเสมอไปนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์ feel แบบถ้าเกิดใครชอบกินกาแฟก็ได้นะครับ ก็เอาเครื่องชงกาแฟมาวางไว้แถวนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจเลย แล้วก็ผมว่าอันนี้บ้านตัวอย่างก็ทำมาให้ดูเป็นไอเดียที่ดีเลยครับ ต่อจากห้องครัวนะครับผมจะพาทุกคนมาดูส่วนอื่นของชั้น 1 กันต่อนะครับฝั่งตรงข้ามกับห้องครัวเนี่ยจะมีประตูอยู่ 1 บานนะซึ่งอันนี้เนี่ยพอเปิดออกไปจะเชื่อมต่อกับพื้นที่จอดรถนะครับเวลาที่เราซื้อของไปช้อปปิ้งมาเนี่ยสามารถที่จะถือของแล้วก็เอาเข้ามาวางไว้ในครัวได้โดยตรงเลยนะเราก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับบันไดที่ขึ้นไปชั้น 2 มากๆเลยนะครับก็เหมือนเป็น shortcut ที่เราสามารถจะขึ้นลงได้โดยง่ายนะสมมติว่าวันไหนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีแขกมาเยี่ยมอยู่บริเวณ living และเราไม่อยากจะรบกวนนะครับก็สามารถจะเดินขึ้นลงไปห้องนอนอะไรได้สบายๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูก็คือนี่ครับบริเวณใกล้ๆกับประตูตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นหน้าจอระบบ smart home ที่ทางโครงการติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถจะควบคุมการเปิดปิดไฟได้สมมติผมลองเปิดปิดไฟ บริเวณนี้ให้ดูนะ แล้วก็จะมีไฟของมุมอื่นๆภายในบ้านอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัว video door phone ด้วยนะครับซึ่งใครที่มาติดต่อเรามาหาเราเนี่ย เราก็สามารถจะเห็นหน้าแล้วก็พูดคุยกับเขาก่อนได้เลยไอตัวนี้เนี่ยกล้องมันจะติดอยู่บริเวณรั้วทางเข้าหน้าบ้านของเรานะครับ เราก็จะมีปุ่มการ์ดเนี่ยนะครับอันนี้เราสามารถจะเรียกรปภ.ได้เลยถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นมานะครับ ระบบนี้เนี่ยจะเป็นของ Commax นะครับที่เราสามารถจะเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชัน Commax ในมือถือได้ด้วยนะครับก็ทำให้การควบคุมเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นแค่ไปโหลดแอปมาเลยนะเราก็เสริมอีกนิดนึงครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดกล้องวงจรปิดทางโครงการเขาไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะติดเสริมเนี่ยหลังจากติดตั้งกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถจะเชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอนี้แล้วก็แอปพลิเคชันของ Commax ได้เลยนะครับทีนี้ก็จะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ผ่านมือถือกดดูจากตรงไหนก็ได้สบายมากๆเลยนะครับ เดินลึกเข้ามาดูด้านในกันต่อนะครับก็จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้น2อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะเราก็จะเห็นว่าเขาดีไซน์มาเป็นโถงทางเดินยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ปลายสุดของโถงทางเดินเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำแขกหรือว่า powder room นะครับก็จะมีส่วนของอ่างล้างหน้าแล้วก็จะมีโถสุขภัณฑ์ให้นะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นพื้นที่เก็บของใต้บันไดนะฮะก็สามารถจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ครับจะมีห้องอยู่1ห้องนะครับอันนี้เป็นห้องสุดท้ายบนชั้น1แล้วแหละตามแปลนมาตรฐานเนี่ยก็จะดีไซน์มาเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะครับซึ่งผมก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคเลยนะเพราะว่ามันอยู่ลึกสุดก็มีความ private ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็จุดสำคัญก็คือตำแหน่งของห้องนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับพื้นที่สวนหลังบ้านได้ด้วยนะอันนี้เขาดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อนได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาพักเนี่ยสามารถจะออกไปทำสวนยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายด้านหลังได้นะครับภายในเองเนี่ยหลังจากที่วางเตียงแล้วก็ยังพอจะมีพื้นที่เหลือสำหรับวางโต๊ะหัวเตียงวางเป็นมุมโต๊ะทำงานได้นะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยแล้วก็ภายในมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำแบบ shower ไว้ให้ ตอนนี้พาทุกคนขึ้นมาบนชั้น 2 แล้วนะครับ พอเดินขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเขาดีไซน์เป็นโถงทางเดินยาวๆเนอะแล้วก็แตกออกสู่ห้อง 3 ห้องนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็น Master Bedroom ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นห้องนอนรอง 2 ห้องนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะแต่ผมขอพาทุกคนเดินผ่านห้องนอนมาดูพื้นที่ส่วนกลางของชั้น 2 ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะดีไซน์เป็น Family Area นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งมุมที่ผมว่ามันมีความกว้างขวาง มีความโปร่ง แล้วก็น่านั่งมากๆเลยนะ พื้นที่ตรงนี้จะเชื่อมต่อกับ Double Space นะครับ ซึ่งตอนที่เราอยู่ชั้น1เนี่ยเราสามารถมองขึ้นมาเห็นด้านบนนะตอนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถมองลงไปด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เกิดการเชื่อมโยงกัน เกิดปฏิสัมพันธ์กันของคนในบ้านนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของแสงธรรมชาติที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามีการเจาะช่องแสงสูงๆทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเลยนะครับ ซึ่งมันได้ประโยชน์กับคนที่ใช้ชีวิตบริเวณชั้น 2 ด้วย แล้วก็ในเรื่องของมุมมองเองก็สามารถมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ นอกจาก Family Area ตรงนี้ที่ผมคิดว่าเขาดีไซน์มาได้ดีแล้วเนอะยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาคิดถึงการใช้งานจริง พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมองว่าเป็นแบบ multi purpose room ก็ได้นะครับ แต่ทางโครงการเองเนี่ยเขามีความตั้งใจอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมุม pantry ครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะซึ่งจะมีอ่างล้างจาน มีตู้เย็นขนาดเล็ก มีเตาไมโครเวฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางโครงการไม่ได้ให้นะ แต่ว่าเขาดีไซน์มาให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็มีการออกแบบงานระบบต่างๆ รองรับไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะทำมุม pantry แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับมุมทำงานตรงนี้ครับ เวลาที่เราทำงานตอนกลางคืนเกิดหิวขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจะหาอะไรมากินกันได้สบายๆเลย ไม่จำเป็นต้องลงไปชั้นล่างเนะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันบ้าน2ชั้นเองอะจริงๆ ลงไปชั้นล่างก็ไม่ได้ไกลมาก แต่พอเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็จินตนาการออกนะว่ามันสะดวกสบายกันเยอะมากๆเลยนะครับ เวลาที่ดึกๆ4 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรแบบนี้แล้วนะเราก็ไม่อยากจะเดินลงไปด้านล่างนะฮะอันนี้ก็หยิบของกินจากตู้เย็นมากินได้เลย สบายมากๆครับก็เป็นการเติมพลังระหว่างการทำงานตอนกลางคืนนะ แล้วก็เราจะเห็นว่าเขามีการเจาะช่องแสงไว้ให้2ฝั่งด้วยนะซึ่งสามารถจะมองไปเห็นภายนอกได้แสงธรรมชาติเข้ามาได้นะครับก็ทำให้มุมนี้เนี่ยเป็นมุมหนึ่งที่น่านั่งทำงาน แต่อย่างที่บอกไปครับว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องพระห้องทำสมาธิเป็นมุมออกกำลังกายก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยครับ จากส่วนของ Family Area นะครับตอนนี้จะพาทุกคนมาดู Master Bedroom หรือว่าห้องนอนหลักกันต่อนะครับ ขอพูดถึงในส่วนของวัสดุพื้นชั้น 2 นิดนึงนะครับทางโครงการจะให้มาเป็นพื้น SPC นะครับก็จะเป็นลายไม้โทนสีสว่างหน่อยนะแล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าของชั้น2เนี่ยจะอยู่ที่ 2.7 เมตรนะครับ ในส่วนของห้องนอนหลักเองเนี่ยเขาจะวางตำแหน่งไว้อยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านนะเราจะเห็นว่าสเปซภายในเนี่ยถือว่ากว้างทีเดียวเลยนะครับ นอกจากจะมีส่วนพักผ่อนที่วางเตียงได้แล้วเนี่ยก็จะมีมุมนั่งเล่นที่เราสามารถจะเพิ่มเติมได้นะแล้วก็อย่างตรงนี้เองจะทำเป็นฟังก์ชันของมุมนั่งทำงาน หรือว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แสงธรรมชาติที่เข้ามาภายในเนี่ยก็จะมาจาก ตัวหน้าต่างตรงนี้นะซึ่งอันนี้เราสามารถจะเปิดเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ แล้วก็สามารถจะมองเห็นวิวทางฝั่งหน้าบ้านนะ นอกจากส่วนพักผ่อนตรงนี้นะครับลึกเข้าไปด้านในตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูกันนะฮะ จะเห็นว่าในส่วนของ proportion พื้นที่ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ยาวๆที่เป็นหน้ากว้างออกนะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะวางเป็นตู้เสื้อผ้ามานะครับ โดยที่มีการเว้นตรงกลางตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าจริงๆเราอาจจะเอาโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยไว้ในส่วนพักผ่อนก็ได้นะ และตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นตู้เสื้อผ้ายาวๆเลยก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือในเรื่องของแสงธรรมชาติที่จะเข้ามาภายในก็อาจจะหายไปนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามามองดูการวางตำแหน่งของห้องน้ำเนี่ยก็จะเห็นว่าห้องน้ำมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับช่องแสงตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วการที่เราทำตู้เสื้อผ้าปิดทึบมาหมดเลยเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัว เวลาที่เรามาใช้งานในห้องน้ำหรือว่าพื้นที่ส่วนนี้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ผมพาทุกคนเข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อ ด้วยความที่เป็นห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีขนาดกว้างทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็เขาวางมาเป็นอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ให้นะ ด้านล่างก็จะมีเป็นพื้นที่สำหรับเก็บของได้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวนะครับ แล้วก็จะมีการเจาะช่องเปิดตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ สามารถจะเปิดระบายอากาศได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้องวางโถสุขภัณฑ์นะครับ ซึ่งจะให้มาเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำแบบ shower ให้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าการวางแปลนเนี่ยเขาจะมีการแยกฟังก์ชันออกเป็น 2 ฝั่งเลย แล้วก็ให้อ่างล้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ออกจากห้อง Master Bedroom นะครับ ตอนนี้จะพาทุกคนมาดูห้องนอนรองอีก 2 ห้องนะครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะ ห้องนอนรองทั้ง 2 ห้องเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ในห้องนอนรอง 2 นะครับ ซึ่งห้องนอนที่ 2 นี้เนี่ยก็จะตกแต่งมาเป็นธีมผู้ชายนะเราจะเห็นว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าที่เมื่อกี้ผมมีบอกไปว่า 2.7 เมตรนะบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็เลยตกแต่งมาให้ดูว่าห้องนี้เนี่ยเราอาจจะทำเป็นลักษณะเตียง 2 ชั้นนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นมุมพักผ่อนที่ลูกเราสามารถจะปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้นะครับ อาจจะขึ้นไปนั่งเล่นอ่านการ์ตูนอ่านหนังสือด้านบนได้นะด้วยความที่พื้นที่กว้างขวางครับ นอกเหนือจากเตียงแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตู้เสื้อผ้านะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเขาก็ทำเป็นชั้นวางของโชว์ของสะสม โชว์ถ้วยรางวัลต่างๆ แล้วก็จะมีมุมโต๊ะทำงานให้อีกด้วยนะครับ จะมีห้องน้ำให้ในตัวเลยนะครับ ภายในก็จะมีทั้งอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์แล้วก็พื้นที่อาบน้ำแบบ shower นะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนครับก็คือเป็นห้องนอนที่3เนี่ยจะตกแต่งมาในธีมผู้หญิงเลยนะครับก็เป็นโทนสีชมพูสวยทีเดียวเลยละครับ ภายในห้องเองเนี่ยนอกจากวางเตียงได้แล้วก็สามารถที่จะวางเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีมุมโต๊ะทำงานให้ด้วย คุณภาพของแสงธรรมชาติที่เข้ามาภายในเนี่ยก็ถือว่าดีทีเดียวเลยนะครับ ขนาดของห้องนอนที่3เนี่ยถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าห้องนอนนี้สักนิดนึงนะแต่ผมก็คิดว่าฟังก์ชันภายในก็ยังครบครันนะและเขาก็มีห้องน้ำให้ภายในตัวอีกด้วยนะครับก็มีฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยครับมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์รวมถึงพื้นที่อาบน้ำแบบ shower ให้เช่นเดียวกันครับ โครงการ BaraneeBliss รังสิตคลอง3เนี่ยจะตั้งอยู่ทางฝั่งขวาของคลอง3นะครับก็จะอยู่บนถนนคลอง3 6/2ครับ และด้านหลังจะเชื่อมกับถนนเลียบคลองแอนด้วยก็เลยเข้าออกได้ทั้ง2ทางเลยครับการขับรถสามารถจะเชื่อมต่อทางด่วนบางปะอินดอนเมืองโทเวหรือถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกรวมทั้งเดินทางไปยังสนามบินดอนเมืองก็ทำได้ไม่ยากนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆจะมีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสเปลรังสิตเซียรังสิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับรวมถึงโรงพยาบาลธัญบุรีโรงพยาบาลเอกปทุมและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ 8-12 ล้านบาทนะครับใครที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-111-0999 หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ manadevelopment.co.th นะครับวันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาตามดูกันว่า EP หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ